คาคาโรยังคงเดินล่าไปทั่ว เหมือนเป็นเขตล่าเฉพาะของมัน ยังต้องคอยจับตาดูมันตลอดเวลา ว่ามันเดินไปถึงไหนแล้ว และกำลังล่าอะไรอยู่บ้าง ซากสเตโกถูกโยนลงไปให้มันกินฟรีหน้าตาเฉย ความพยายามในการจับคาคาดอนโตซอรัสครั้งก่อน จบลงอย่างไม่เป็นไปตามแผน สิ่งที่คิดว่าจะควบคุมได้ กลับพลิกผันจนต้องเริ่มต้นทุกอย่างใหม่อีกครั้ง เมื่อกลับมาที่ฐาน ชุดเกราะเปลือกแมลงถูกคราฟขึ้นอย่างเร่งรีบ เพื่อใช้ในการเดินทางกลับไปยังพื้นที่เดิมที่ยังทิ้งร่องรอยของเหตุการณ์ก่อนหน้าไว้ ขั้นตอนต่อไปคือการออกเดินทางครั้งใหม่ แม้จะมีอัลโลที่อาจใช้เป็นพาหนะได้ แต่ด้วยความเป็นสัตว์บก การเดินทางย้อนกลับไปไกลขนาดนั้นแทบไม่เอื้ออำนวย ก่อนจะกลับไปเผชิญหน้ากับคาคาโรอีกครั้ง ต้องหานกอาเจนตัวใหม่ให้ได้เสียก่อน ขี่อัลโลออกจากฐาน มุ่งหน้าออกหาอาเจนตัวใหม่ให้ได้โดยเร็ว พบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ยูไทแรนนัส ในขณะที่ออกค้นหา มันเป็นตัวที่น่าสนใจ แต่ยังค้างภารกิจที่ยิ่งใหญ่อยู่ จึงต้องถอยออกมาก่อน ไม่นานก็พบความปั่นป่วน อาเจนทาวิสสองตัวกำลังปะทะกับแองกิโลสอง ทำให้พื้นนี้เต็มไปด้วยเสียงปะทะวุ่นวาย หน้าไม้เล็งหวังให้สักตัวร่วงลงมา ท่ามกลางสัตว์หลายชนิดที่กำลังสู้กันจนไม่อาจรู้ว่าลูกดอกถูกใส่เข้าใครบ้าง อาเจนตัวหนึ่งเริ่มบินหนี แสดงว่าพิษกำลังทำงาน อีกตัวถูกยิงจนมันหนีไปได้เช่นกัน ทุกอย่างสงบลง อาเจนทั้งหมดหายไป ไม่มีร่างไหนให้เริ่มฝึกต่อ เป็นความเงียบที่ยอมรับได้แค่คำว่าพลาด จึงต้องกลับขึ้นขี่อัลโล เดินหน้าออกตามหาเป้าหมายอีกครั้ง และโชคก็เข้าข้าง พบอาเจนอีกตัวอยู่ไม่ไกลนัก กำลังเดินบนพื้นอย่างไม่ทันระวัง ลูกดอกถูกปล่อยออกไป มันพยายามบินหนีขึ้นฟ้า แต่พิษก็ทำงานได้เด็ดดี ร่างใหญ่ร่วงลงอย่างสง่างาม มีอาเจนอีกตัวหนึ่งบินตามเข้ามาใกล้จนประชิดตัว ทีแรกตั้งใจจะจับมันด้วย แต่โดนอัลโลกัดจนเละ แต่ถึงอย่างนั้นอาเจนตัวใหม่สำหรับเดินทางก็ได้มาเรียบร้อย หลังได้อาเจนตัวใหม่ อัลโลถูกพากลับไปไว้ที่บ้านตามเดิม และให้มันเฝ้าบ้าน เมื่อทุกอย่างพร้อมจึงออกบินมุ่งตรงไปยังภูเขาที่คาคาโรดอนโตซอรัสยังวนเวียนอยู่ เมื่อบินถึงตีนภูเขา ร่างใหญ่ยักษ์กำลังก่อความปั่นป่วนเหมือนเดิม คาคาโรยังคงเดินล่าไปทั่ว เหมือนเป็นเขตล่าเฉพาะของมัน อาเจนตัวเก่าที่ยังจอดค้างอยู่ถูกกู้คืนมา บินขึ้นสูงเพื่อสังเกตการณ์พฤติกรรมของมันอีกครั้ง มันยังดุร้ายไม่เปลี่ยน ไม่หยุดพัก ไม่หยุดไล่ เพื่อความปลอดภัย อาเจนสำรองถูกพาไปเก็บไว้ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน จะไม่เสี่ยงให้มันเข้าไปอยู่ในรัศมีล่าของคาคาโร ครั้งนี้วางถุงนอนเอาไว้ใกล้จุดล่าที่ปลอดภัย มันเป็นเครื่องมือสำหรับกำเนิดชีวิตใหม่ ขั้นถัดไปของภารกิจคือส่วนที่ปวดหัวที่สุด ต้องหาศพให้คาคาโรดอนโตซอรัสกิน เพื่อให้มันยอมเชื่อง แต่ในพื้นที่แบบนี้การตามหาซากสัตว์ที่ยังไม่ถูกสัตว์อื่นแทะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ระหว่างที่หาซากยังต้องคอยจับตาดูมันตลอดเวลา ว่ามันเดินไปถึงไหนแล้ว และกำลังล่าอะไรอยู่บ้าง การจับเจ้าตัวนี้
ดูเหมือนเป็นงานที่ดันทุรังสุด
แต่ก็ยังต้องทำต่อ เริ่มต้นด้วยศพพาราซอร์หนึ่งตัว ถูกลากเข้ามาใกล้มัน หวังให้มันกัดกินสักครั้ง แต่จังหวะกลับไม่เป็นใจ เพราะมันกำลังยุ่งกับเหยื่ออีกฝั่ง ได้เวลาเผ่นแล้ว
มันแค่กัดเพื่อโจมตี มันไม่ได้กินโดยเสน่หา
นั่นไม่ได้มีความหมายอะไรเลย มันเหลี่ยมกินฟรี หลังความพยายามแรกพลาดเป้า การหาซากต่อไปจึงเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จังหวะนั้นเอง โดดิคูรัสตัวหนึ่ง
เดินเตร่อยู่ใกล้เชิงเขา
อาเจนโฉบลงจับ มันถูกเหนียบยกขึ้นฟ้า และถูกจิกกลางอากาศ
จนร่างแน่นิ่ง
ก่อนร่วงลงสู่พื้นด้านล่าง ใกล้กันยังมีเคนโตซอรัสอีกหนึ่งตัว อาเจนลงพื้นและเข้าปะทะแบบตัวต่อตัว จนได้ซากเพิ่มมาอีกหนึ่ง รวมเป็น2ชิ้น ซากโดดิคูรัสถูกลากไปให้คาคาโรดอนโตซอรัส แต่กลับพบว่ามันเดินหายไปไกลเสียแล้ว ทำให้ความพยายามรอบนี้กลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม การค้นหาบินวนไปทั่ว กระทั่งพบจุดหนึ่งที่มีซากฟีโอเมียอยู่นิ่งๆ ข้างโขดหิน ซากนั้นถูกลากไปวางต่อหน้ามัน และคราวนี้มันแสดงท่าทีสนใจและจะเข้ามากิน จังหวะนั้นต้องรีบพุ่งกลับไปขี่อาเจนเพื่อหลบ และก็พบว่าซากเดียวไม่พอ ดูเหมือนต้องการอีกหลายซากกว่าจะยอมเชื่อง ปัญหาหลักของการจับคือเหยื่อที่ต้องบินออกไปหาจากระยะไกลทุกครั้ง การวนหาซากใกล้ภูเขาแทบไม่เคยเพียงพอ ทำให้ต้องใช้เวลาเกินกว่าที่คาดไว้เสมอ พาราซอร์ที่พามานี้ยังมีชีวิตอยู่ มันถูกพามาจากที่ไกลออกไป เกือบสุดแนวป่า
มันถูกหิ้วมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
เมื่อเข้าใกล้พื้นที่ล่าของคาคาโร พาราซอร์ถูกสังหาร กลายเป็นซากสดใหม่ คาคาโรดอนโตซอรัสกลืนกินซากพาราซอร์ แต่ทันทีที่สังเกตอาการของมันก็รู้ได้ทันทีว่า การบินออกไปหาเหยื่อนานเกินไปทำให้ความคืบหน้าที่สะสมไว้ก่อนหน้านั้นหายไปหมด สิ่งที่ได้กลับมาคือค่าเชื่องที่กลับไปเป็นศูนย์อีกครั้ง การจับครั้งนี้ยังอีกไกลกว่าจะสำเร็จ หลังจากลองผิดลองถูกมาหลายรอบ ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าปัญหาหลักจริงๆ คือการหาซาก ถ้าให้ทีละตัวมันจะลดค่าความคุ้นชินจนกลับไปศูนย์อีก ต้องสะสมซากให้พร้อมก่อนจะเริ่มให้มันกินในชุดเดียวแบบรวดเดียว จึงเริ่มสะสมซาก เอาเสือเขี้ยวดาบจากบนเขามาเป็นตัวแรก ต่อด้วยโดดิคูรัสอีกตัวหนึ่ง ระหว่างนั้นก็เจอซากคาโน่นอนอยู่เฉยๆ แต่กลับลากไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จากนั้นขึ้นเขาต่อ เอาแรปเตอร์มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วตามด้วยแมงปองอีกหนึ่งตัว สรุปรอบนี้ได้ซากครบชุดใหญ่พร้อมลุย หวังว่าครั้งนี้มันจะพอสำหรับเจ้าอสูรกินเนื้อที่จอมเรื่องมากตัวนี้สักที เริ่มประเดิมด้วยซากแมงปองตัวแรก ลากไปวางตรงหน้ามันอย่างดี เจ้านี่เหลี่ยมใสอีกแล้ว มันเดินวนไปมาเหมือนไม่เห็นซากด้วยซ้ำ เหมือนอาการคลั่งเลือดยังไม่หาย จากที่ล่าไปก่อนหน้ามันเริ่มทำท่าแปลก ก้มเงยอยู่กับพื้นเหมือนกำลังหลอนอะไรสักอย่าง ขยับเข้าไปดูไกลๆว่ามันกำลังทำอะไร ดูเหมือนมันเติมเลือดเยอะไปซะแล้ว และมันก็รู้สึกตัวและพุ่งมาจะงับทันที ต้องรีบกระโดดขึ้นอาเจนแล้วบินหนีแทบไม่ทัน ตอนนี้มีฝนตก บรรยากาศเลยมืดครึ้ม ถึงเวลาของเสือเขี้ยวดาบทำหน้าที่ เหมือนมันจะกินสำเร็จ ต่อไปก็ถึงคิวซากของโดดิคูรัส มันดูท่าทีสนใจ แต่สิ่งที่มันสนกลับไม่ใช่ซากศพที่เตรียมไว้
หลังจากที่พยายามให้เฉพาะซากสัตว์เล็ก ก็ได้ค้นพบวิธีแก้ปัญหา การลากสัตว์ขนาดใหญ่พบแล้ว
โดยเราต้องทำน้ำหนักตัวให้เบาที่สุด ดังนั้นแล้วเหยื่อของมันจะใหญ่ขึ้นอีกนิด นอกจากนี้ยังเจอเหลี่ยมในการจับมันอีกด้วย นั่นคือการยื่นอาหารให้มันโดยเราอยู่บนหน้าผา เรียกได้ว่าเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ ซากสเตโกถูกโยนลงไปให้มันสำเร็จอย่างสวยงาม ซากสเตโกตัวที่สองถูกโยนลงไป แต่ดูเหมือนผิดจังหวะไปหน่อย ซากสเตโกตัวนั้นถูกมองว่าไม่ได้มาจากเรา โดนมันเหลี่ยมเข้าให้อีกแล้ว กินฟรีหน้าตาเฉย พอมาถึงตัวที่ 3 เร่งรีบไปหน่อย เหมือนจะก้าวพลาดไปทำให้ร่วงลงไปในเหวนั่นซวยแล้ว ตอนนี้ประจันหน้ากับมันเต็มตัว ไม่มีหน้าผาคอยกั้น ไม่มีความสูงคอยช่วย ไม่มีช่องว่างให้คิดอะไรยาวๆ How to เอาชีวิตรอดไปจากตรงนี้ ภารกิจเริ่มใหม่อีกครั้ง รวบรวมซากให้มากพอสำหรับมัน กระบวนการที่ต้องทำซ้ำอย่างหนักและกินเวลา แต่ก็เลี่ยงไม่ได้หากต้องการให้มันยอมรับอย่างสมบูรณ์ เมนูที่เตรียมไว้ในวันนี้ประกอบด้วยสเตโก 1 ตัว สเตโกเทคอีก 1 ตัว และแองกิโลเป็นตัวปิดท้าย ลำดับทุกอย่างถูกจัดไว้อย่างรอบคอบ ได้เวลาเสิร์ฟ ซากถูกลากไปให้ทีละตัว จากการเรียนรู้ที่ผ่านมา ครั้งนี้จะไม่ปล่อยซากตกลงไปตรง ใช้วิธียื่นซากจากหน้าผาไปให้มัน จะได้รู้ว่านี่เป็นอาหารจากใคร
แบบนี้มันก็เหลี่ยมไม่ได้แล้ว
ทุกอย่างราบรื่นตามขั้นตอน ขนซากแองกิโลตัวสุดท้าย
และในจังหวะนั้นเองมันสำเร็จ
ความระแวงของมันค่อยๆ ลดลง กลายเป็นความไว้ใจทีละนิด จนในที่สุดมันยอมให้ขึ้นหลัง การล่าร่วมกันจึงเริ่มขึ้น เสียงฝีเท้าหนักของมันกระแทกไปตามพื้นดินทุกครั้งที่โจมตีเหยื่อร่วมกัน เพื่อเพิ่มความคืบหน้าของการเชื่อง แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายก็ถูกเติมเต็ม การเทมเสร็จสมบูรณ์อย่างสง่างาม การจับครั้งนี้ยาวนานและหนักหน่วงเกินกว่าจะนับวันได้ ต้องตามหาเหยื่อ ล่าซาก วางให้มันกิน ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความอดทน ต้องคอยระวังทุกย่างก้าว ทุกจังหวะ ทุกความผิดพลาดสามารถทำให้แผนทั้งหมดพังได้ แต่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ การตามล่าไดโนตัวใหญ่ สุดท้ายก็ทำมันสำเร็จ จากนั้นเป็นการเดินทางกลับบ้านใหม่ของคาคาโร จากเส้นทางที่เคยเต็มไปด้วยความเสี่ยง กลายเป็นเส้นทางที่สงบ คาคาโรดันโตซอรัส นักล่าที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยเผชิญ ทุกก้าวที่มันเดิน เสียงฝีเท้าหนักแน่นเหมือนประกาศอำนาจไปทั่วป่า ไม่มีสิ่งใดที่หยุดกระชาก ไร้ความกดดันโดยสิ้นเชิง เมื่อผ่านป่า ลงเขา และตัดผ่านพื้นที่อันเคยวุ่นวาย สิ่งมีชีวิตรอบข้างต่างสลายหายไปจากเส้นทาง เหมือนโลกทั้งใบยอมเปิดทางให้นักล่าอันดับหนึ่งกลับสู่ถิ่นฐานใหม่ของมัน เป็นการกลับมาของผู้ที่ครอบครองอำนาจสูงสุด ตอนนี้มันอยู่เคียงข้างอาณาจักรของเราเรียบร้อยแล้ว คาคาโรดอนโตซอรัส กิ้งก่าฟันฉลาม ราชันโลหิตคลั่ง